ใบ รางวัลที่สี่อีกใบหนึ่ง แถวนี้ถูกเลขหมด ไปมาลงนะไม่รู้เป็นยังไง เออ ทางอำเภอแม่สวยอำเภอพาน ดีเจอำเภอพานมานะยังถูกสามตัว ไอ้มาติดแผงจันดาวเทียมก็มานอนวัดเมื่อคืนนี้ก็ถูกกัน ยังเก็บได้กระเป๋าตังค์อีกทองอีกเอ้า มันจะโชคน้อย
แฟนครับวันไหน
ใครจะเอาก่อนเออ มันนั่งผ้าขาวนะ แล้วหลวงพ่อจะบอกอ่าใช่
บนนี้เลยเนาะ
ตำนานการลงนะหน้าทอง เป็นศาสตร์ที่มีอำนาจสูงทางด้านการส่งเสริมดวงชะตาบารมี เสริมสิริมงคลรวมไปถึงเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ และโชคลาภความเจริญรุ่งเรืองผู้ใดได้ลงนะหน้าทอง ถือเป็นวาสนาแห่งบุคคลผู้นั้น ที่ไม่เคยมีใครรักก็กลับมารัก ก็กลับมามีคนเมตตารักใคร่ ที่ทำมาหากินไม่ดีก็ กลับมาค้าขายดีมีกำไรชีวิตที่อับเฉา ก็จะไม่แห้งเหี่ยวต่ออีกต่อไป จะบังเกิดสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต พลิกชะตาที่ร้ายกลายเป็นดีอย่างไม่น่าเชื่อและบังเกิดสิ่งที่ดีๆขึ้นในชีวิต สืบเนื่องมาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์กล่าวคือ ภายในเรื่องรามเกียรติ์นั้นมีพระลักษณ์ ซึ่งมีรูปร่างกายเป็นกายเป็นสีทอง
ก็เรียนไปพวกเอ๊ะก็ก่อนเนาะอืม
มีศักดิ์เป็นน้องของพระราม พระลักษณ์นี้มีลักษณะสง่างามเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา
ก็เป็นไง ก็
ด้วยคุณของพระลักษณ์ดังกล่าวมานี้ ในการต่อมาจึงได้ถือคติในการสร้างวิชาเมตตามหานิยมและมหาเสน่ห์ณหน้าทองถือเป็นวิชาไสไสยศาสตร์ที่มีอำนาจทางเมตตามหานิยมจัดเป็นวิชาชั้นสูงที่เกี่ยวกับพระพุทธคุณไม่ใช่วิชาสายต่ำหรือมนต์ดำณหน้าทองนะเนื่องจากมีการใช้ทองคำเปลวบริสุทธิ์ถือว่าเป็นของสูงมาลงที่ใบหน้าของผู้ที่ประสงค์ที่ ประสงค์ให้ ให้คนมีสง่าราศีประกอบกับอักขระที่ลงมีสูตรการเรียกเฉพาะ ตนว่าตัวณหน้าทองและยันที่ลงก็มีสูตรถือเป็นเคล็ดของครูบาอาจารย์แต่ละท่าน จะจะไม่เหมือนกันใครสำเร็จยันไหนตัวอักขระ ตัวใดก็จะลงตามผู้เชี่ยวผู้ที่เชี่ยวชาญ อ่า มีติ่งหูมีปากมีแก้ม มี ลิ้นมีกระหม่อมมีคางเอาแค่ห้าจุดก็พอ นี่นะ ถ้าลงใส่ลิ้นมันก็เป็นสาลิกาลิ้นทอง มันอยู่ในบทของ บทของตัวอักขระ อักขระตัวยัน รวมทั้งหมดในหนึ่งปี ให้มาลงครบสามครั้ง ในหนึ่งปี ภายในหนึ่งปี
นะ
ฮะ แต่เอารวมก็ได้ นี่ตัวยัน
แปลงหัวให้มันได้แปลงมันเดิน
รวมทีเดียวก็
แค่ไปสำนักเขาที่ว่าอีก
อันนี้ของเมืองเชียงรุ้ง ยันลูกนี้คือหัวใจอักขระเขียนใส่ผ้าโลหะแผ่นทองหรือแผ่นผ้าใช้ป้องกันภัยได้สารพัดและเมตตามหานิยมค้าขายดีนักแลสืบมาจากเมืองเชียงรุ้ง ยันตัวนี้นะ